ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ถือเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ไม่จำกัดเพศ อายุ และไม่อาจคาดการณ์ล่วงหน้าได้ค่ะ คุณทราบไหมคะว่า จากผลสำรวจทักษะความรู้ ความพร้อมของคนไทย ในการช่วยชีวิตผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน มีเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่รู้วิธีการและสามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะ ในขณะที่หลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น มีการเรียนรู้การทำ ซี พี อาร์ เป็นทักษะพื้นฐานที่ทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ในโรงเรียน ไปจนถึงวัยทำงานเลยค่ะ การขาดทักษะพื้นฐานในการช่วยชีวิตเบื้องต้น เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทำให้หลายคนลังเลเพราะไม่มีความมั่นใจในการลงมือช่วยเหลือค่ะ ถึงแม้ว่าในประเทศไทยมีการอบรมการทำ ซี พี อาร์ ผ่านองค์กรต่างๆ แต่ปัญหาหนึ่งที่ยังคงเป็นอุปสรรคในการฝึกการทำ ซี พี อาร์ คือจำนวนหุ่นฝึก ซี พี อาร์ ที่ใช้ในการอบรมมีไม่เพียงพอค่ะ ทำให้การฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ก็ยังไม่ทั่วถึง เนื่องจากหุ่นที่มีอยู่เดิมมีขนาดค่อนข้างใหญ่และราคาสูง ส่วนในหุ่นที่ราคาจับต้องได้ ก็มีฟังก์ชันการทำงานที่ไม่หลากหลายค่ะ นวัตกรรมเซสชั่นการช่วยชีวิตเบื้องต้นในผู้ใหญ่ มีความแตกต่างจากแบบทั่วไปค่ะ จะประกอบไปด้วยแผนภาพรูปเสมือนคนขนาดผู้ใหญ่ พร้อมวิธีการทำ ซี พี อาร์ ค่ะ และชุดกดหน้าอก พร้อมตัวแสดงผลบนหน้าจอ เสียงการกดและเวลาที่ใช้ในการกดค่ะ ซึ่งมีข้อดีที่แตกต่างจากชุดหุ่นทั่วไปค่ะ คือมีขนาดไม่ใหญ่ น้ำหนักน้อย ราคาต่ำกว่าทั่วไป ใช้งานง่าย และสามารถนำไปใช้ในการสอนได้สะดวกค่ะ นวัตกรรมเซสชั่นการช่วยชีวิตเบื้องต้นในผู้ใหญ่ ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนชุดฝึก และผลักดันให้การฝึกการทำ ซี พี อาร์ เข้าถึงได้ง่าย เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้ฝึกอย่างถูกต้อง และพร้อมให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ โดยเรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล หน่วยงานราชการ มูลนิธิ และองค์กรต่างๆ ค่ะ นวัตกรรมนี้ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถฝึกทักษะการทำ ซี พี อาร์ ได้อย่างถูกต้องค่ะ เกิดความมั่นใจและสามารถนำไปใช้ได้จริงเมื่อต้องช่วยเหลือผู้ประสบเหตุค่ะ ทำให้ทักษะการช่วยชีวิตกลายเป็นสิ่งที่ติดตัวและพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาค่ะ เราได้นำชุดฝึกไปทดลองใช้ในสถานการณ์จริงกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการเรียนรู้ และพบว่าสามารถช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะ ซี พี อาร์ ได้อย่างถูกต้องและมั่นใจค่ะ นวัตกรรมเซสชั่นการช่วยชีวิตเบื้องต้นในผู้ใหญ่ของเรา คือก้าวเล็กๆที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้ฝึกอย่างถูกต้อง เข้าถึงได้ และพร้อมเป็นพลังสำคัญในการช่วยชีวิตผู้อื่นในยามวิกฤต เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตมีค่า และทุกคนสามารถเป็นผู้ช่วยชีวิตได้ค่ะ